เลยนะคืออย่างน้อยคือเราไม่ได้มีหุ่นที่ฟิตหรือว่า firm เหมือนคนอื่นๆนะแต่อย่างน้อยคือมันให้
ครับ
ร่างกายเราได้เจอการออกกำลังกายบ้าง
cardio บ้าง
ครับ
ให้มันได้มีการแบบว่าสูบฉีดนิดนึง
บ้างใช่
ใช่ไหมนะครับแล้วการดูแลตัวเองเรื่องของการเลือกผลิตภัณฑ์ล่ะเรามีการดูแลตัวเองยังไงบ้างตรงนั้นครับ
คือจริงๆผมเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลตัวเองน้อยมากๆเลยแต่ว่ามีภรรยาอะไรเงี้ยช่วยดูเขาก็จะคอยบอกให้เราว่าอย่างน้อยเลยนะคุณต้องทาก็คือครีมกันแดด
<laughs> จริงครีมกันแดดนี่คือสำคัญมากเมื่อกี้ยิบยิบก็พูดไปสองคนบอกว่ากันแดดสำคัญมาก
ใช่ ใช่แรกๆผมโดนด่าประจำเลยเพราะว่าไม่ค่อยทา
นะครับ ไม่ค่อยทาเนาะ
ใช่เขาบอกว่าขอเลยว่าอย่างน้อยต้องครีมกันแดด
ครับ
ครับ
แล้วกลางคืนล่ะมีแบบทาบำรุงไหมหรือว่าคุณภรรยามาทาให้ตอนเราหลับไปแล้ว
คือเขาความรู้สึกของเราพอเป็นผู้ชายอะทาอะไรเยอะๆหลายๆ
ครับ
step มันรู้สึกว่ายากแล้วเราจำไม่ได้ เขาก็พยายามจะหาตัวอะไรที่มันเป็นแบบว่าง่ายๆให้เราแมสก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยใช่แมสทิ้งไว้ก่อนไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จปุ๊บล้างนะเข้านอน
ตัวเดียวอยู่ หรืออะไรที่มันแบบว่าตัวเดียวจบอะไรแบบนี้เนาะนะครับเอาล่ะวันนี้ครับวันวาเลนไทน์ออกมาทำงานแบบนี้แล้วคุณภรรยานี้ได้สวีทหวานกันไปหรือยังครับ
สบายง่ายๆครับ ใช่ ไม่ครับเขารอรับเงินที่บ้านอย่างเดียวครับ ใช่ให้ผมว่าทำงาน
<laughs> นี่ก็คือความรักแบบเลิศๆจอยๆรอให้คุณสามีโอนเงินกลับไปได้
สบายสบาย ใช่แค่นั้นฮะใช่
แบบนี้ จึงๆ <laughs> แล้วมีแพลนจะไปทานอะไรกันไหมครับวันนี้ครับ
วันนี้ไม่มีครับเพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนก็มีงานอีกอยู่ดี
เดี๋ยวมีงานนี้อยู่ดีนะครับไม่เป็นไรครับเราก็ตั้งใจทำงานดูแลครอบครัวกันต่อไป10
ใช่
ปี SHINING ครับอวยพรแบรนด์ SHINING หน่อยหนึ่งดีกว่า
ยินดีมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยที่วันนี้ให้ผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ
จ้ะ
งานครบรอบ10 ปีด้วย
ครับ
ผม รอที่จะมางานครบรอบ20 ปี
นี่
และ30 ปี40 ปีด้วย
ครับ
นะครับ
แอบเกริ่นนิดนึงวันนี้มีอะไรมาฝากแฟนๆกันบ้างสุดพิเศษ
วันนี้ผมก็เตรียมเพลงมา
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับน้องทอม